นี่คือรีวิวของ สองพันยี่สิบห้า New MG S ห้า EV รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่ได้รับความสนใจอย่างมาก ในตลาดประเทศไทย ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัย และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม เอ็ม จี ได้พัฒนารุ่นนี้ให้เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมือง และการเดินทางไกลเริ่มจากภายนอก MG S ห้า EV มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตล้ำยุคกระจังหน้าแบบปิดที่ออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพตามหลักอากาศพลศาสตร์ไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมระบบไฟหน้าอัจฉริยะที่สามารถปรับระดับแสงอัตโนมัติล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ช่วยเสริมลุคให้ดูแข็งแกร่ง และเส้นสายตัวถังที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ด้านสมรรถนะ MG S ห้า EV ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ที่ให้พละกำลังมากถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า และแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ กม ชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ เจ็ด วินาที แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อารองรับการขับขี่ระยะทางสูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ดี ดี ซี นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมพลังงานจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สี่สิบ นาทีเหมาะสำหรับการเดินทางไกล ด้านระบบความปลอดภัย MG S ห้า EV มาพร้อมเทคโนโลยี MG Pilot ที่มีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากขึ้นโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแกร่งด้วยเหล็กกล้าคุณภาพสูงเพื่อลดแรงกระแทกในกรณีเกิดอุบัติเหตุ สำหรับภายในห้องโดยสาร MG S ห้า EV ได้ออกแบบมาให้มีความกว้างขวางและทันสมัยคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก Bose เพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงเบาะที่นั่งหุ้มหนังสังเคราะห์ระดับพรีเมียม พร้อมระบบปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ที่สามารถควบคุมระบบต่างๆได้อย่างสะดวก และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน เพื่อความสบายของผู้โดยสารทุกที่นั่ง MG S ห้า EV ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์สุดล้ำเช่นระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน MG iSmart ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถควบคุมระบบต่างๆของรถได้จากระยะไกลไม่ว่าจะเป็นการสั่งสตาร์ทรถการเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ หรือการตรวจสอบสถานะของแบตเตอรี่นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือก สาม โหมดได้แก่ Eco Normal และ Sport ที่สามารถปรับได้ตามสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน MG S ห้า EV ถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่คุ้มค่าที่สุด ในตลาดปัจจุบัน ด้วยราคาที่แข่งขันได้และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันทั้งในแง่ของความปลอดภัยสมรรถนะ และความสะดวกสบายหากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่มีครบทุกอย่าง MG S ห้า EV คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สำหรับผู้ที่สนใจสามารถทดลองขับและจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว ที่โชว์รูม เอ็ม จี ทั่วประเทศ และอย่าลืมติดตามช่อง Power Drive Thailand ของเราเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ และอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการยานยนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอถัดไป